มาเล่นเกม The Sims 2 นะคะ มาทำเก็บอาหารก่อนนะ มาเล่น The Sims ภาคมหาลัยกันอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ เด็กสองคนนี้ชื่อมะปรางกับปุ๊กกำลังเข้ามหาลัยส่งมาลุ้นกันว่า เด็กสองคนนี้จะจบ
ก็แนะนำตัวกันอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับอีสานเหนือครับ
การศึกษา ไหม4 ปีนะจ๊ะ
สาวเหนือจากกาฬสินธุ์ครับคนนี้ก็ จาก กระบี่ครับ
ทำไอ้นี่ไม่ได้นะคะ ทำการบ้านไม่ได้
อดีตเมืองน่าอยู่ที่เมืองน่ารักนะครับ
กินเข้าไปเยอะๆจ้า
พาถึงถิ่นไหมเก่าเขาตระการทางสวยรวยเกาะเงาะปลูกปาล์มงามหาดทรายใต้ทะเลสวยสดมรกตน้ำมันสวรรค์เกาะพีพีครับ
บ้านนี้นะชื่อมะปรางกับปุ๊กนะคะ
ติดตามเลยครับ